อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการรีวิว patch ของท่านจ๊อบครับผม แล้วเจอกันนะครับ
誰かが描いたイメージじゃなくて、誰かが選んだステージじゃなくて、僕たちが作ってくストーリー、決して一人にはさせない。
เอาละครับก็ขออันยองสวัสดีครับผมกับผมจ๊อบครับผม วันนี้เรามาอยู่กันที่ TalesRunner Server เกาหลีกับการอัปเดตกิจกรรม Ace ตอนที่ สี่ นะครับ ซึ่งเป็น patch ส่งท้ายกิจกรรมนี้แล้ว แล้วก็ตอนนี้ทางทีมงานได้ประกาศออกมาว่า patch ต่อไปที่จะมาต่อจาก Ace ก็คือ Developer Festival นั่นเองนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบในกิจกรรมผู้พัฒนานะครับ ก็รอติดตามใน patch ต่อไปได้เลยนะครับ ในช่องท่านจ๊อบเนาะเพราะว่าจ๊อบรีวิวอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับ patch Ace ตอนสุดท้ายเนี่ยไม่ได้มีด่านใหม่ใน Channel กิจกรรมนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ไปทำภารกิจของด่านไหนนะครับ รีบไปทำสลักเพราะว่าพอถึง patch หน้าปุ๊บ กิจกรรมนี้จะโดนเอาออกแล้วนะครับอ่าแล้วก็ที่อัปเดตในกิจกรรมวันนี้เนี่ยมีแค่ตู้สุ่มเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นตู้สุ่มตู้สุดท้ายตู้ที่สี่นะครับ และเราก็ยังคงอยู่ในเซตแลคเทียเหมือนเดิม ใช้เหรียญกิจกรรมนะครับเหรียญ เอส สิบห้า เหรียญในการแลกเนาะซึ่งสิ่งที่น่าสนใจในตู้นี้ก็จะเป็นผ้าปิดตานะครับ status ดูเบเบเฉยๆเนาะไม่มีอะไรมาก แต่ว่าใครที่ชอบความสวยงามของผ้าปิดตาก็ไปจัดกันได้นะครับตัดก็คือโชค หกสิบเปอร์เซ็นต์แรงหนึ่ง ลดระยะเวลาในการโดนอุปสรรค ห้าเปอร์เซ็นต์ลดระยะเวลาในการโดนถาด สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ อี เอ็กซ์ พี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที อาร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ระยะเวลากดเข้าความโกรธ สิบเปอร์เซ็นต์เกรดแดช ห้าเปอร์เซ็นต์ปลดล็อกค่าประสบการณ์สูงสุด หนึ่งพัน แล้วก็บวกชนะกิจกรรม S นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี ที อาร์ หนึ่งร้อยหนึ่ง กับ Point สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ฟังดูเบเบแหละเนาะแต่ว่าถ้าความสวยของตัวหน้ากากเนี่ยไปจัดได้เลย และนี่ก็คือครบเซตของแลคเทียนะครับก็สำหรับตู้สุ่มนี้นะครับ บอกไว้ก่อนเลยก่อนที่จ๊อบจะไปรีวิวชุดที่เหลือก็คือว่ามันจะอยู่กับเราอีกแค่สอง patch หลังจากที่จ๊อบรีวิวนะครับ ก็คือ patch นี้กับ patch ใหม่นะครับ ซึ่งพอครบสอง patch ปุ๊บตู้สุ่มนี้จะเอาออกนะครับ เหมือนกับกิจกรรมทั่วไปเลยที่ไอ้ตู้สุ่มจะอยู่กับเราอีก patch หนึ่งหลังจากจบกิจกรรม ก็ไปจัดกันได้นะครับ แล้วก็เซตอื่นที่อยู่ในตู้สุ่มนี้ก็จะเป็นเซตชีสนะครับ ก็จะมาเป็นสัตว์เลี้ยงพิเศษน้องชีสของเรา ซึ่งอันนี้บวกไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ บวกแรงหนึ่งกับบวก point กิจกรรมแค่นั้น เหมือนใส่เอาแฟชั่นแหละเนาะ แล้วก็จะมีตัวเนี่ยครับ เป็นส่วนหัวนะครับ แล้วก็ส่วนปาก ซึ่ง status ไม่มีอะไรมากเนี่ยนะครับ อย่างที่จับชี้ อันนี้ขอข้ามแล้วกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวชุดนะครับ เป็นชุดแยกเพศเนาะ เพศชายเพศหญิงนะครับ แต่ถ้าได้ซ้ำก็เอาเหรียญมาแลกได้นะครับผมเนาะ อ่า ประมาณนี้ เนี่ย แล้วก็ตัวนี้ครับผม ตัวชุดก็จะแบ่งออกเป็นสองเพศ ก็คือเพศชาย อ่า ชุดก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพศหญิงครับ ก็จะประมาณนี้ นี่นี่นี่เพศหญิง ปึ๊บปึ๊บ อ่า เนี่ยครับ เนาะ ก็เอาเป็นว่าใครที่อยากได้ครบเซตนะครับ ก็ได้จากคูปองตรงนี้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้คูปองซ้ำมาแลกเป็นเหรียญได้ แล้วก็เหรียญไปแลกของพวกนี้ได้ อ่า นะครับ ก็เหมือนเดิมสลับตัวหน้ากากตรงนี้ก็ใช้ สามร้อย เหรียญ แล้วก็ใช้ตราหนึ่งอันเนาะ ซึ่งเป็นตราประจำกิจกรรมนะครับ อ่า แล้วก็ตัวฉายาใหม่อีกแล้วนะครับ เป็นกระดาษใบที่สี่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นสี่ตู้ก็ครบสี่ใบพอดีสามารถแลกเป็นฉายาระดับ อ่า unique ได้นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับผมเป็นน้องสัตว์เลี้ยงตรงนี้ใช้ เจ็ดสิบ เหรียญตู้ที่สี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้ สามสิบห้า นะครับ ชุด สามสิบห้า ส่วนหัว สามสิบ ชีสบนปาก สามสิบ ทรงผม สิบห้า รองเท้า สิบห้า แล้วก็คูปองไว้แลกกล่องนะครับ หก เนาะ ก็เป็นกล่องกิจกรรม S นั่นแหละ อย่างที่จ๊อบเคยรีวิวไปเนาะ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นกล่องธรรมดาเนาะ กล่องกากๆใช้ สาม เหรียญนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะอ่าลืมไปอีกตัวฉายาน่าจะบอกไปแล้วเนาะ ใช้ร้อยเหรียญนะครับ เหมือนกับตู้อื่นๆเลย โอเคนะครับ เอาล่ะ ก็กิจกรรม S วันนี้ไม่มีอะไร มีแค่นี้แหละนะครับ เป็นกิจส่งท้ายเนาะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับ มีของอัปเดตใหม่และสนามใหม่ที่เมื่อกี้หลายคนน่าจะเห็นตรงห้องรอนะครับ แล้วมันมีด่านแปลกๆอยู่ถูกไหมอ่ะ เนี่ยครับ ด่านแปลกๆ คุ้นๆไหม เหมือนเราเคยเล่นมาก่อนเลย ใช่ครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ มีด่านเข้ามาให้เราเล่นเพิ่มอีกเจ็ดด่านด้วยกันนะครับ เริ่มจากด่านแรกเลยคือด่านแข่งทีมครับ ด่านที่กลิ้งลูกบอลน่ะ ถ้าใครจำได้ในเกาะความรู้สึกนะครับ สร้างเป็นทีมแล้วเล่นได้เลย ทีนี้เดี๋ยวจ๊อบพาไปดูในตัว list ละกันเนาะ เพราะว่าจ๊อบได้ตั้ง favorite เอาไว้แล้วเนาะ จะได้เห็นว่าด่านใหม่มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากอันแรกห้อง สามสิบ คนของเราที่สามารถเล่นได้ก็จะเป็นหนูน้อยไม้ขีดไฟที่อยู่ในสนามนิทานนั่นเอง อ่า ก็หลายคน request เนาะ เป็นด่านที่ดีด่านหนึ่งเลย แล้วก็ยากนะครับ เขาก็เลยมาใส่ให้ในโซนนิทานเนาะต่อไปก็จะเป็นด่านตรงนี้ครับ เกาะอุ้งตีนหมีครับใน Horizon อ่า ก็ไปเล่นกันได้ เออ จะบอกว่าสองด่านนี้นะครับ เล่น แปด คนกับ สามสิบ คนได้นะครับผมนะ ต่อไปก็จะเป็นด่านนี้ครับ Survival ครับ หนูน้อยไม้ขีดไฟใน Eclipse ด่านนี้ สามสิบ คนเท่านั้นนะครับ แปด คนไม่ได้น้อยไป โอเคเนาะ ต่อไปด่านใน เจ เอส Company ครับ ด่าน อ่า ทิ้งวิญญาณไปกับความรู้สึกของเพลงอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับเนาะ ก็ สามสิบ คน only นะครับ แล้วก็เป็นด่านที่เราต้องรักษาชีวิตเอาไว้ใน เจ เอส นะครับ ที่เรามี ห้า หัวใจเนาะ ก็ไปจัดกันได้เลย ต่อไปใน Hardcore จ้ะ มีด่านหนึ่ง เดี๋ยวเปิดให้ดู ด่าน Hardcore ด่านหนึ่งนี่เลยครับ แต่ว่าด่านเนี้ยมันจะเล่นได้แค่ แปด คนนะครับ อ่า สามสิบ คนไม่ได้ ต้องเป็น แปด คนเท่านั้น ก็คือด่านข้ามแม่น้ำนะครับผมเนาะ ซึ่งเป็นด่านสุดท้ายของ เจ เอส Company อยู่ใน Hardcore ครับ ก็งงเหมือนกัน <laughs> ทำไมมาใส่ Hardcore หรือมันน่าจะยากนะครับผมเนาะ ก็เอาเป็นว่าไปจัดกันเลย โอเค ทีนี้เดี๋ยวจ๊อบจะสร้างห้องทีมนะครับ อ่ะ แล้วก็ปิดทุกอย่างเนาะ เพราะว่ามีด่านใหม่เพิ่มมานะครับ แล้วมันต้องเล่นกันเป็นทีม ก็ด่านที่ต้องเล่นกันเป็นทีมก็จะเป็นด่านนี้ครับ ด่านกลิ้งลูกบอลเนาะก็รีวิวไปแล้วนะครับอยู่ในเกาะความรู้สึกไปทบทวนได้ที่จะรีวิวไปในเซิร์ฟเกาหลีแล้วก็เซิร์ฟไทยเนาะต่อไปก็จะเป็นเนี่ยครับด่านแข่งกันเหยียบแป้นซึ่งอยู่ใน เจ เอส Company เช่นเคยโดยสรุปก็คือ สามสิบ คนที่สามารถเล่นได้ก็จะมีเกาะอุ้งตีนหมี สามสิบ คนได้ครับด่านไม้ขีดไฟ สามสิบ คนได้ต่อไปอีก สามสิบ คนก็เป็นเนี่ยครับด่าน Survival บังคับเลย สามสิบ คน แปด คนไม่ได้นะครับก็ Survival ที่เป็นของ Eclipse แล้วก็ เจ เอส Company สอง ด่านนี้ต้อง สามสิบ คนเท่านั้นไม่ใช่ แปด คนนะครับแล้วก็มี สอง ด่านที่ต้องเล่นเป็นทีมเท่านั้นนะครับก็คือด่านกลิ้งลูกบอลแล้วก็ด่านเนี่ยทิ้งวิญญาณไปกับเสียงเพลงนะครับก็ไปตำกันได้เลยเพิ่มเติมครับจะบอกว่ามีบางด่านที่เราสามารถวิ่งเดี่ยวได้ด้วยนะก็เนี่ยครับด่านเกาะอุ้งตีนหมีก็ให้วิ่งเดี่ยวเวลาตามนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบทำถ้วยเนาะแล้วก็นี่ด้วยนะครับอ่าแล้วก็มีตัวนี้นะครับ แล้วก็มีไอ้เจ้าอันนี้เนาะแล้วก็ นี่นะครับก็อันนี้เป็นด่านที่เพิ่มเข้ามาในวิ่งเดี่ยวนะครับก็ถ้วยตามนี้เลยนะครับไปฝึกกันได้เลยแล้วก็ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรละนะครับผมจัดไปครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูการอัปเดตเพิ่มเติมกันครับก็ในร้านค้าของเรามีเหยื่อใหม่มาขายครับแล้วก็ใครที่กำลังเก็บสะสม สาม เอส ฝ่ายคุณธรรมยังไม่ครบห้ามพลาดกับเหยื่อนี้เลยเพราะว่าเหยื่อนี้นะครับจะมีเศษแต่ละอันให้เราเก็บด้วยนะครับก็ใครที่ได้ไม่ครบเนาะมาตกหาได้เลยเพราะว่ามันแจกเศษทีละสิบเศษนะครับแต่อาจจะโดนปลาแดกไปก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าจำนวนปลานี่ก็ค่อนข้างเยอะเอาเรื่องอยู่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ตัวปลาตรงนี้แล้วก็ตัวเศษตรงนี้นะครับก็จะมีตัวเศษของเหยื่อนี้ด้วยเป็นอ่าเศษซันชายนะครับก็เศษซันชายเอาไปแลกเป็นของใหม่ได้อ่าซึ่งของใหม่ในที่นี้ที่จ๊อบจะให้ดูก่อนเลยคือ booster ครับอ่ะ booster ถ้าให้นึกถึง status จะคล้ายๆกันกับ Industria แต่ลดหลั่นลงมานิดนึงเพราะตรงนี้ก็คืออ่าความเร็วบวกสองครับแล้วก็อ่าความเร็วในการ dash นะครับบวกให้ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แรงผลักครับให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลดล็อกค่าประสบการณ์สูงสุด หนึ่งพันสองร้อย อี เอ็กซ์ พี ที อาร์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ที อาร์ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะหลั่นหลังลงมานะครับก็ตัดอาจจะดูเบเบหน่อยแต่ก็ไปจัดกันได้นะครับเนาะต่อไปก็จะเป็นตัวอันนี้ครับเป็นตัวปีกเนาะซึ่งปีกไม่มีอะไร <laughs> ปีกเกรด Double S เฉยๆ เดี๋ยวนี้เขาเอา Double S Plus กันแล้วแต่แปล status ไปหน่อยก็โอเคอะก็ปลดเร็วหนึ่งเร่งสองนะครับแล้วก็โอกาสในการหลบอุปสรรคหนึ่งครั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสในการลดระยะเวลาในการโดนอุปสรรค ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต้านทานไฟฟ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเกรด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลากดเข้าความโกรธนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับอันนี้นานๆทีเห็นนะที่เอาแบบระยะเวลากดเข้าความกดไม่เหมือนกันนะครับเอาหนึ่ง ยี่สิบอันนึงเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เกรดได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปลดล็อกค่าประสบการณ์สูงสุดพันหนึ่งอันนี้เป็นปีกในเหยื่อนี้เนาะต่อไปมงกุฎจ้าก็เบเบครับอ่าความเร็วหนึ่งแรงสองควบคุมหนึ่งครับแล้วก็ ตัวนี้โอกาสในการหลบอุปสรรค ห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลากดข้อความกด สิบเปอร์เซ็นต์ เกรดแดน ห้าเปอร์เซ็นต์ ปลดล็อกค่าประสบการณ์สูงสุด ห้าร้อย นะครับก็ใครที่สนใจไปตำกันได้นะครับและถ้าเกิดว่าไม่ได้เศษตรงนี้ไปแลกมีโอกาสได้จากเหยื่อตรงๆเลยนะครับอืมก็ขายในร้านค้านะครับ สี่พันเก้าร้อย cash หนึ่งร้อย ตัวเหมือนกับเหยื่อ Starlight เลยนะครับเนาะก็ไปตำกันได้สำหรับคนที่กำลังเก็บ สาม เอส ฝ่ายคุณธรรมและยังไม่ได้เศษครบเนาะต่อไปก็จะเป็นตัวกระดานสุ่มส่วนตัวครับใช้ หนึ่งพันห้าร้อย cash ในการเปิด หนึ่ง ช่องแต่ถ้าเกิดว่าเปิด ห้า ช่อง เจ็ดพันห้าร้อย cash จะมีโอกาสได้ช่องเพิ่มหรือได้ของที่ดีมากขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าเซตนี้นะครับไม่ต่างอะไรกับไอ้เจ้าซันไลท์เลยนะครับผมเนาะไม่ต่างอะไรกับอีเหยื่อเมื่อกี้เลยเนาะก็เป็นเกรด ดับเบิล เอส นะครับแล้วก็เดี๋ยวแปลตัดให้เลยเน้นแฟชั่นซะส่วนใหญ่นะครับก็มงกุฎตรงนี้โชค หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเร็วหนึ่งเร่งสองควบคุมหนึ่งโอกาสในการหลบอุปสรรค ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับระยะเวลากดข้อความกด สิบเปอร์เซ็นต์ เกรดแดด ห้าเปอร์เซ็นต์ ปลดล็อกค่าประสบการณ์สูงสุด พันหนึ่ง แล้วก็บวก อี เอ็กซ์ พี ที อาร์ ก็ตามประษาตัวตัดแถมแค่นั้นแหละแล้วก็ตัวปีกตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับเบเบปลดเร็วหนึ่งนะครับเร่งหนึ่งอ่าแล้วก็ควบคุมหนึ่งนะครับแล้วก็อ่าต้านทานไฟฟ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเกรด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสในการหลบอุปสรรค สามเปอร์เซ็นต์ ลดระยะเวลาในการโดนอุปสรรค ห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลากดเข้าความกด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกรดแดช สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปลดล็อกค่าประสบการณ์สูงสุด พันหนึ่ง ดูไม่มีอะไรเลยนะครับต่อไปอีกอันหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นเนี่ยเนี่ยที่มันเผยออร่านะครับก็เป็นแหวนเนาะนี่เฮ้ยแต่ออร่าสวยมากเลยนะครับตรงนี้แต่ว่าบวกแค่แรงหนึ่งแค่นั้นเองช่อง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลากดเข้าความกด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าเกรดแดช ห้าเปอร์เซ็นต์ ปลดล็อกค่าประสบการณ์สูงสุด ห้าร้อย แค่นั้นเองนะครับก็อันนี้เป็นเซตประจำตู้นะครับต่อไปจะเป็นตัวชุดนะครับซึ่งชุดก็เป็นเกรด S ธรรมดาเน้นแฟชั่นครับจ๊อบขออนุญาตไม่แปล status แล้วกันเพราะว่ามันดูเบเบอะ <laughs> นะครับมันดูเบเบไม่มีอะไรนะครับสำหรับตรงนี้อ่านี่เพศชายเนาะแล้วก็เอาละเดี๋ยวเปิดเพศหญิงให้ดูนี่ครับเพศหญิงใส่กับบลัดดี้เบล่าไปเพราะว่าอยู่ใกล้มือสุด อ่าประมาณนี้นะครับก็ หนึ่งพันห้าร้อย cash ครับต่อการเปิดหนึ่งช่องเนาะแล้วก็ของเกลือของเราก็เนี่ยเป็นพวกกล่องกิจกรรมทั้งหลายแหล่นะครับอย่างละกล่องเนาะแล้วก็เนี่ยครับผมมีตัวเศษด้วยสำหรับเกลือเนาะหรือว่ามีตัวกล่องเอาไว้เปิดหาของที่เรายังไม่มีก็ได้หรือเศษเอาไปแลกก็ได้ครับมีฉายาด้วยนะเนี่ยมีฉายาให้แลกด้วยใช้แปดสิบอันนะครับแล้วก็อ่าตัวนี้นะครับผมปีกกับมงกุฎใช้ร้อยหนึ่งอ่าอันนี้สามสิบนะครับแถบบนสามสิบ สามสิบ สามสิบหมดเลยนะครับก็ไปจัดกันได้นะครับสำหรับไอตัวนี้เนาะโอเคต่อไปมันจะมีของใหม่นะครับที่อยู่ในกระดานลอตเตอรี่อ่านี่ครับผมแล้วก็เฮ้ยคิดถึงไหม คิดถึงเปล่าจ๊อบว่าหลายคนคิดถึงกับแบบนี้อ่ามันคือกระดานลอตเตอรี่ประจำเดือนนั่นแหละครับเนาะซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะครับมันมาเป็นเซต Cutie Chef อ่าเป็นเชฟน่ารักนะครับก็ของที่น่าสนใจก็จะมีเนี่ยครับผมอย่างที่โชว์เลยอันดับแรกหมวกเชฟเกรด double S นะครับโชว์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เร็วสองเร่งหนึ่งควบคุมหนึ่ง เย พี ที อาร์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็โอกาสในการหลบอุปสรรคหนึ่งครั้ง แปดเปอร์เซ็นต์ ครับระยะเวลากดเข้าคำกด สิบเปอร์เซ็นต์ เกรดแดช ห้าเปอร์เซ็นต์ ปลดล็อกค่าประสบการณ์สูงสุด หนึ่งพัน โอเคเนาะต่อไปนี่จ้า เกรด A ของเราเป็นเนื้อครับเนื้ออยู่ด้านหลังโอ้โหเนาะก็ตัวนี้นะครับบวกโชค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรงหนึ่งครับแล้วก็ต้านทานไฟฟ้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเกรด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลากดเข้าคำกด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกรดแดช ห้าเปอร์เซ็นต์ ปลดล็อกเข้าประสบการณ์สูงสุด ห้าร้อยนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นน้องสัตว์เลี้ยงน้องข้าวนะครับแรงหนึ่งครับแล้วก็บวกปลดล็อกค่าประสบการณ์สูงสุดห้าร้อยทุกอย่างก็เป็น อี เอ็กซ์ พี กับโชคเบเบไม่มีอะไรนะครับเนาะโอเคต่อไปก็รู้สึกมีอีกนะครับก็จะเป็นนี่เป็นคูปองเอาไว้แลกของประดับทั้งหลายแหล่นะครับเริ่มจากรองเท้าแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็มีตัวนี้ครับผมเป็นหลังแฮมเบอร์เกอร์นะครับหิวเลยแล้วก็มี booster นะครับเป็นบล็อกโคลี่นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ชูแอปเป็นหัวไข่ดาวนะครับแล้วก็มีตัวนี้เป็นหัวโดนัทนะครับโอ้โหแม่งมีแต่อาหารโดนัทมีสองรสด้วย <laughs> โอ้โห แต่ละอย่างนะครับแล้วก็โอ้ไม่ใช่สองรสมีสามรสเลย แม่งคู่แข่งอะไรอะดังกินโดนัทปะวะแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นพิซซ่านะครับผมพิซซ่าแล้วก็ข้าวโพดข้าวโพดนี่คืออะไรอ๋อเป็นแหวนเป็นแหวนนะครับแล้วก็มีกล่องเกลือโอ้โหสิบกล่องเลยเหรอแล้วก็มีกล่องอื่นๆเป็นกล่องเกลือนะครับกล่อง motion กล่องหาของกล่องอะไรก็ว่ากันไปนะครับมีเหยื่อสตาร์ไลท์ด้วยนะครับก็ในการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับผมมันจะต้องใช้คูปองตรงนี้ซึ่งทุกคนขยี้ตาครับคุณเห็นอะไรไหมใช่ สองหมื่นห้าพัน ที อาร์ ในการซื้ออีคูปองอันนี้แต่ว่าจริงๆอ่ะคูปองตรงนี้มีขายในรูปแบบอื่นอีกด้วยนะเดี๋ยวจ๊อบขอเปิดให้ดูเลยก็จริงๆคูปองตรงนี้นะครับมีขายเป็นแบบ cash ซื้อได้ไม่จำกัดเนาะก็ใบละสามร้อย โอเคเนาะแล้วก็สามใบแปดร้อย ห้าใบ หนึ่งพันสองร้อย ก็ตามลงมาแต่ไอ ที อาร์ ที่เห็นเมื่อกี้ขายเป็นรายวันครับซื้อได้วันละใบโอเคเนาะแล้วก็มีขายเป็นแพ็กเกจตัวนี้ด้วยก็คือสิบใบ สองพันสี่ร้อย cash นะครับก็ให้เราเหมือนกับไอประจำเดือนเลยแต่ณที่นี้เหมือนเขาปรับใหม่เป็นประจำตู้นะครับก็ไอ้นี้รู้สึกว่าจะเอาออกอีกทีก็โอ้โหมิถุนาเลยอะมิถุนาสิบเก้าไม่ใช่ประจำเดือนแล้วไอ้นี่มันสองเดือนแล้วเนี่ยไอ้เนี่ยนะครับก็ถ้าสนใจไปจัดกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันคือลอตเตอรี่ยังไงอ่ะเดี๋ยวจ๊อบซื้อเป็นเด ที อาร์ มาให้ดูนะ อ่ะสมมติว่าจ๊อบซื้อปุ๊บกดหมายเลขหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้อะไรมาอ่ามันก็จะได้อีตัวนี้มาถูกไหมล่ะครับทีนี้จะบอกว่าในการสุ่มเนี่ยมันจะมีการบันทึกจำนวนครั้งในการสุ่มด้วยนะอ่าซึ่งอยู่ตรงปุ่มสีแดงครับก็ถ้าเราสุ่มครบตามจำนวนที่เขาบอกนะครับก็จะได้รับของพวกนี้ไปเลยไม่ว่าจะเป็นกล่องหาเปิดของพวกนี้เนาะหรือว่าเนี่ยครับผมของพวกนี้แลกได้เลยรวมถึงฉายาด้วยนะครับก็ถ้าสนใจไปจัดกันได้นะครับผมเนาะแล้วก็ตัวกล่องพวกนี้นะครับผมเนาะก็มาแลกเป็นของที่เรายังไม่มีก็ได้เกรด ดับเบิล เอส ใช้สามร้อยครับปีกหลังใช้หนึ่งร้อยห้าสิบน้อง น้องข้าวปั้นหนึ่งร้อยห้าสิบครับที่เหลือห้าสิบหมดเลยนะครับผมอ่าแล้วก็พวกนี้กระจอกไม่ต้องรีวิวนะครับก็เปลี่ยนไป let's go ทีนี้ครับทุกคนในกิจกรรม S มีการเพิ่มอีกนิดนึงก็จะเป็นร้านค้าประจำกิจกรรม S นั่นเองหรือว่า S Canteen นะครับเหมือนเป็นโรงอาหารเลยเนาะก็จะใช้พวกเหรียญกิจกรรมแล้วก็พวกบัตรพวกนี้นะครับในการแลกของเนาะก็ไปตำกันได้เลยเนี่ยอย่างที่จ๊อบชี้ทีละอันนะครับอ่าก็อันนี้เป็นสองหน้านะครับอย่างที่บอกของรางวัลจะแบ่งออกเป็นสองโซนโซนแรกคืออยู่ตลอดกิจกรรมนะครับก็จะเป็นโซนนี้กับอีกอันหนึ่งเป็นร้านค้าประจำวันเป็นร้านค้าพิเศษนะครับซึ่งมีการ reset เป็นรายวันแล้วก็เราไม่สามารถรู้ได้ว่าแต่ละวันเอาอะไรมานะครับเพราะงั้นอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันไปนะครับก็ไปตำกันได้เลยนะครับสำหรับร้านค้าตรงนี้เนาะทีนี้เดี๋ยวมันจะมีการอัปเดตเล็กๆน้อยๆมานะครับผมเนาะก็ก่อนที่จะจากกันเริ่มจากอย่างแรกเลยครับตอนนี้ใครที่เล่นเซิร์ฟเกาหลีเราสามารถปิดรูปกิลได้แล้วนะครับอยู่ตรงนี้เนาะไม่ต้องบังวิสัยทัศน์ตอนเล่นแล้วโอเคนะครับอย่างที่สองสายตกปลาห้ามพลาดครับมีการเพิ่มของเข้ามาครับให้เราไปตกปลาแล้วก็เอาเหรียญไปแลกได้นะครับเอาจริงๆไอ้ระบบเหรียญเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยได้อัปเดตของเลยก็ล่าสุดครับทรงผมกับเซตอารักเน่ที่อยู่ในกิจกรรม Eclipse เอามาเป็นกล่องให้เราแลกครับใช้หกร้อยเหรียญอ่าใช้หกร้อยเหรียญหนึ่งกล่องนะต่อไปตัวสัตว์เลี้ยงคู่ใจเอาไว้ตกปลาอ่าสองแบบเลยครับอย่างละห้าร้อยโอเคเนาะกล่อง costume อันนี้นะครับสามร้อยครับ costume อันนี้ก็อ่าสามร้อยห้าสิบเนาะต่างกันนะครับอันนี้สามร้อยแต่อันนี้สามร้อยห้าสิบ Midnight Daybreak นะครับเอามาทำไมวะสี่ร้อยนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับเซตที่มันเคยอยู่ในกระดานส่วนตัวนะครับเนี่ยสามอันเลย นะครับก็ใช้อย่างละสามร้อยนะครับมองตัวเลขไม่ชัดอ่ะสามร้อยอย่างละสามร้อยเหรียญตกปลาโอเคนะครับต่อไปที่เพิ่มเข้ามานะครับในอีกหน้าหนึ่งจะเป็นตัวลูกแก้ว Developer ครับใช้โอ้โหสามร้อย <laughs> นะครับก็ Developer ไปทำอะไรได้นี่ <laughs> ไปแลกของซะนะครับเนาะเราเคยรีวิวไปแล้วเมื่อปีที่แล้วเนาะยังไงก็ไปดูได้นะครับต่อไปก็มีเหยื่อเปียโลสามวันนะครับเนี่ยสามวันเลยให้เลยจุกๆร้อยเหรียญนะครับก็ไปจัดกันได้แล้วก็มีเหยื่อราชินีกับเหยื่อนายพลนะครับใช้สามร้อยเหรียญในการแลกสิบตัวนะครับก็นี่แหละที่เขาเอาอัปเดตเข้ามาเพิ่มนะครับยังไงก็ไป ตำกันได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะโอเคทีนี้เนี่ยก่อนที่จะจากกันไปจะไม่แน่ใจว่าตัวระบบเนี้ยมันจะอัปเดตในเซิร์ฟไทยด้วยหรือเปล่าแต่จ๊อบรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นของเซิร์ฟเกาหลีนะครับยังไงก็เดี๋ยวจ๊อบเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกันคืออย่างนี้ในเซิร์ฟเกาหลีมันจะมีการจัดกิจกรรมอันนึงมันเรียกว่า Noblesse Runner ซึ่งกิจกรรมนี้คือการสุ่มรายชื่อคนที่เล่น TalesRunner ครับอาจจะเป็นแบบคนที่เติมเงินเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่จ๊อบไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกณฑ์ในการคัดเลือกของเขาคืออะไรแต่ว่าเขาจะคัดเลือกคนพวกนี้ให้เป็นคน วี ไอ พี ครับซึ่งสิ่งที่เขาจะได้เลยก็คือว่าเขาจะมีส่วนสาธารณะเป็นส่วนพิเศษของเขาเองซึ่งมันอยู่ตรงนี้ครับแต่จ๊อบไม่สามารถเข้าไปได้เพราะว่าจ๊อบไม่ใช่ Noblesse Runner จ๊อบไม่ใช่คนที่ถูกเลือกซึ่งคนที่ถูกเลือกของเซิร์ฟเขาจะเลือกทุกๆสามเดือนคือพอสามเดือนปุ๊บเลือกคนประกาศรายชื่อว่าคุณได้สิทธินั้นไหมแล้วก็เนี่ยจะสามารถเข้าส่วนตรงนี้ไปได้เลยซึ่งเข้าส่วนไปแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างก็จะได้หนึ่งคือ buff ประจำวันครับแล้วก็มันจะได้ตัวที่เป็นตกปลาแล้วได้ปลาเล นะครับแล้วก็มันจะได้ของพิเศษอีกหลายๆอย่างซึ่งมีคนเกาหลีรีวิวแล้วเพราะงั้นจ๊อบอาจจะขออนุญาตให้คนที่สนใจ Noblesse Runner ไปดูลิงก์ที่จ๊อบแปะเอาไว้ให้นะครับคือมันเป็นสิทธิพิเศษของเซิร์ฟเกาหลี only อ่ะจะไม่แน่ใจว่าไทยจะเข้าไหมนะครับมันเหมือนกับเป็นลูกค้า วี ไอ พี เขาหรืออะไรก็ไม่รู้งงเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรม Ace นะครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจก็ไปตำกันได้เลยสำหรับวันนี้จ๊อบขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในกิจกรรม Developer Festival สองพันยี่สิบสาม ของเซิร์ฟเกาหลีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า